งั้นดูกายเพื่อให้เห็นจิต ถ้าดูจิตแล้วมันจะเห็นธรรมธรรมอะไร กุศลธรรมเกิดที่จิตอกุศลธรรมก็เกิดที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิต เนี่ยเราจะเห็นธรรมะ เกิดอยู่ที่จิตดับลงที่จิต สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ งั้นเบื้องต้นทำสิ่งที่เราทำได้นะ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องดูจิตอย่างที่หลวงพ่อทำนะ หลวงปู่ดูลให้หลวงพ่อสตาร์ทด้วยการดูจิตเลย ทำไมท่านให้ทำตรงนั้นก่อนท่านจะสอนเนี่ย ท่านเข้าสมาธิอยู่ สักสี่สิบห้านาทีนะท่าน นั่งสมาธิของท่านไป เราก็นึกว่าหลวงปู่แก่มากแล้ว ฉันข้าวเสร็จแล้วออกมานั่งเราถามกรรมฐานเลยนั่งหลับไปแล้วนึกว่าหลวงปู่หลับนะตอนนั้นนะ แล้วก็หลับไปนาน ท่านลืมตาท่านถึงสอน สอนให้ดูจิตเอาเลย ที่จริงที่ท่านนั่งสมาธินะท่านนั่งสอบประวัติเรา ว่าเราภาวนามายังไงภาวนามาถึงไหน จะต่อยอดยังไงนะท่านจะสอนต่อยอด งั้นไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงปู่ดูลทุกคนดูจิตนะ ลูกศิษย์ส่วนใหญ่ของหลวงปู่ดูลดูกายนะ มีไม่มากที่ดูจิตนะ นี่ท่านให้หลวงพ่อดูจิตนี่พวกเราพอได้ยินว่าหลวงพ่อดูจิตก็จะดูบ้าง ถ้ากำลังของสติเราไม่พอ กำลังของสัมมาสมาธิไม่พอ ดูจิตไม่เห็นหรอก ได้แต่คิดฟุ้งๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ากำลังอะไรยังไม่พอรู้สึกกายไป ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกรู้สึกเรื่อยๆไป เมื่อเช้าก็มีพวกทิศบางคนมา ส่งกันบ้านหลวงพ่อให้ไปดูร่างกายนะ จิตมีแรงขึ้นมานะ พอจิตมีแรงแล้วต่อไปจิตจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรมันเห็นเองอ่ะไม่ได้เจตนาจะเห็นนะ งั้นพยายามฝึกนะมีสติระลึกรู้ องค์ธรรมที่เรารู้ได้อย่างหลวงพ่อเริ่มต้นหลวงพ่อดูจิตได้ละ ของเราถ้าดูจิตได้ก็ดู ถ้าดูจิตไม่เห็นดูร่างกายไป หรือถ้าจะดูเวทนาก็ดูเวทนาทางใจ อย่างขณะนี้ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์หรือใจเราเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ดูไปอย่างเนี้ยทั้งวันดูมันอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว นะไม่เห็นจะยากอะไรเลย ขณะนี้สุขหรือทุกข์รู้ไหมหรือขณะนี้เฉยเฉยรู้ไหม ยากไหมที่จะรู้ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย นะ ถ้าเป็นคนขี้โมโหขณะนี้โกรธรู้ไหมขณะนี้ไม่โกรธรู้ไหม เนี่ยไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลย นะ หัดดูสภาวะไปเรื่อย ขณะนี้หายใจออกขณะนี้หายใจเข้ายากไหมที่จะรู้ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย เพราะงั้นในการที่จะทำสติปัฏฐานอย่าไปตกใจนะ ให้มีสติระลึกรู้ไปไม่ใช่เพ่งไม่ใช่จ้อง ไม่ได้เอาเป็นเอาตาย แค่ระลึกรู้ ระลึกรู้ความมีอยู่ของร่างกายระลึกรู้ความมีอยู่ของจิตใจนี่เป็นเบื้องต้น ทำให้เรามีสติ ระลึกรู้ถึงความ เปลี่ยนแปลงของร่างกายระลึกรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของจิตใจนี่เป็นเบื้องปลายทำให้เกิดปัญญา งั้นสติปัฏฐานเนี่ยเราระลึกรู้สองอันนะ อันหนึ่งทำให้มีสติคือระลึกรู้สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็น เนี่ยรู้สึกร่างกายมันหายใจร่างกายหันไปหันมารู้สึกเนี่ย รู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายไม่ใจลอยใจลอยแล้วร่างกายหายไป ใจลอยคือขาดสติ นะรู้สึกร่างกายอยู่เนี่ยนี่เรามีสติอยู่สติรู้กายเป็นสติปัฏฐานนะ นี่ในเบื้องต้น รู้ถึงความมีอยู่ของจิตใจ นะจิตใจเราสุขก็รู้จิตใจเราทุกข์ก็รู้จิตใจเฉยๆก็รู้อะไรเนี่ยหัดรู้ไปเรื่อยๆนะ ต่อไปจิตมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรเล็กๆน้อยๆมันเห็นเองอ่ะ อันนั้นจะรู้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของมันละ นะ ค่อยๆฝึกนะ ทีแรกก็รู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายของจิตใจ ต่อไปก็รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายจิตใจ ตรงรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะรู้ไตรลักษณ์นะนั่นคือวิปัสสนา ตรงที่รู้ความมีอยู่ของร่างกายจิตใจไม่ลืม ไม่ลืมร่างกายไม่ลืมจิตใจตัวเองอันนั้นเรียกเรามีสติ นะ ฝึกนะ ทางลัดไม่มีบอกแล้ว ทุกวันนี้ชอบทางลัดนะเพราะขี้เกียจ